สวัสดีครับผมจากร้าน The Aquartic ครับ วันนี้ทางร้านจะมารีวิว ปั๊มลม 2 ทางโซโบรหัส sb-9905A นะครับ เป็นปั๊มลม 2 ทาง เสียงค่อนข้างที่จะเงียบนะครับ ปรับแรงลมได้ 2 ระดับครับ ปั๊มลมตัวนี้ก็ใช้ไฟบ้านนะครับกำลังไฟก็อยู่ที่ 4.2 วัตต์ครับ ให้แรงลมนะครับ 5 ลิตรต่อนาทีครับ โดยจะแบ่งเป็น 2 ช่องครับ ช่องละ 2.5 ลิตรต่อนาทีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ แล้วผมก็จะ test แรงลม test เสียงให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันเงียบจริงไหมลมมันแรงขนาดไหนนะครับ โอเคครับ มาลองฟังเรื่องเสียงก่อนนะครับ โอเคครับ อันนี้ปรับแรงลมไว้ระดับ2ครับ ลองเบาดูครับ เสียงก็จะเบาแรงตามแรงลมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูแรงลมเมื่อต่อใส่หัวทรายกันนะครับ ขออนุญาตเสียบสายแป๊บนึงนะครับ ทีนี้มาลองเทสเลยนะครับ อันนี้คือลมระดับเบาครับ เดี๋ยวจะปรับเป็นระดับแรงให้ดูนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับท่านที่ต้องการขยายเพิ่มก็สามารถทำได้นะครับ ใช้พวกตัวปรับ3ทางครับ ก็จะขยายหัวอีกประมาณ2หัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ทางเพจ The Aquartic ได้เลยครับ